โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ใช้ศาลาการประเรียนวัดหนองสะพังจัดการเรียนการสอน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ชาวบ้านได้จับจองหักร้างถางพงที่ดินแปลงใหม่ เพื่อเป็นที่ตั้งโรงเรียนที่เป็นเอกเทศ และได้ย้ายโรงเรียนมาสร้างในที่ดินแปลงใหม่จนถึงปัจจุบัน เพื่อความภูมิใจในความเป็นเจ้าของร่วมกันของหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการ โรงเรียนได้รับอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่พัฒนา รักษาสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม ร่วมกิจกรรมชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตอาสา ทำความดี ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ อาคารสถานที่ในโรงเรียนประกอบด้วย อาคารเรียนสองอาคาร อาคารอเนกประสงค์สองอาคาร ส้วมสามหลัง และยังมีสนามกีฬาและสนามเด็กเล่น สำหรับให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมยามว่าง บุคลากรในโรงเรียนประกอบด้วย นายกิตภูมิบุญอบ ผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ครูประจำชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม นางสาวประภัสสรศรีอุจันทร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวกุหลาบไทยบุญทรัพย์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวมยุเรศเกตเพชร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางอุรมูลเคนหงส์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวดลภาแก้วจันทา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางสาวเนตรนภามาลาหอม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นายเอกภักดิ์เข็มพิลา ธุรการโรงเรียน นายอุดรแสงสุรินทร์ นักการภารโรง จำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลสอง จำนวน สิบสอง คน อนุบาลสาม จำนวน สิบ คน รวมแล้วระดับชั้นอนุบาลรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษาปีที่สอง จำนวน สิบแปด คน ระดับประถมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สิบสาม คน ระดับประถมศึกษาปีที่ห้า จำนวน สิบสี่ คน และระดับประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้นมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด มีการจัดการเรียนแบบสะพังโมเดล ซึ่งประกอบด้วย S Service การบริการ
ชโนภวังโหติ มุ่งสร้างความดี ผูกคุณธรรม งามล้ำมีวินัยพอเพียง
A Activity กิจกรรม
มีวินัยพอเพียง
P Plan and Presentation การวางแผนและการนำเสนอ
น้องสะพัง โนน
U Unity ความสามัคคี
การศึกษา ลูกขาวแดงงามสง่า
N Network เครือข่าย
ชุมชน สุวิชโนภวังโหติ มุ่งสร้างความดี ผูกคุณธรรม
G Goal การมีเป้าหมาย
งามล้ำมีวินัยพอเพียง น้องสะพัง
ผลงานโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้ส่งผลงานเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านเกณฑ์ในระดับดี จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงระดับประเทศ
งามล้ำมีวินัยพอเพียง
โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ระดับประเทศ ได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลเหรียญทองแดง จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ในชื่อผลงาน รูปแบบการพัฒนาชุดกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานในการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ทุกวันศุกร์ นักเรียนจะมีการสวดมนต์ไหว้พระก่อนกลับบ้าน ผลงานนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด นำนักเรียนเข้าแข่งขันรายการปั้นดินน้ำมัน และกิจกรรมเต้นออกกำลังกายแอโรบิก ผลการแข่งขันรายการดินน้ำมัน ได้รางวัลเหรียญทอง และกิจกรรมเต้นออกกำลังกายแอโรบิก ได้รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สอง โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด พร้อมพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถในการเรียน และสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข
มีวินัยพอเพียง